ล้างหัวใจออกซะ ใครที่มีอคติกับใครล้างออกให้หมด ใครที่มีแนวคิดที่ไม่ดีอะไรล้างออกจากใจให้หมด ใครที่มีความรู้สึกเป็นลบล้างออกจากใจให้หมดแล้วหัวใจเราจะอิ่มสุขแม้กระทั่งหลับยังอิ่มเลย มีความสุข ดังนั้นนะครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่าใช้ชีวิตแบบอมทุกข์ก็ เดินเข้าออฟฟิศหน้าตายังผีเข้าใครจะไปคุยด้วย มีใครทำหน้าผีเข้ามั่งตอนเข้าออฟฟิศมีไหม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  ต้องทำหน้าบานๆเข้าไว้อะ เข้าใจไหม อะไรก็แล้วแต่นะครับให้จำเอาไว้ ยิ้มอ่อน ยิ้มอ่อน ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรมาจากที่บ้านเกิดเรื่องอะไรมาจากระหว่างทางเกิดเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่ยิ้มอ่อน อย่ายิ้มมากเกินไปเดี๋ยวเขาว่าบ้าเข้าใจไหมยิ้มอ่อนแล้วชีวิตจะมีความสุข